สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนทำหน้าปก Portfolio นะคะ ที่สร้างจากโปรแกรม Canva นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนไปที่ช่องค้นหาเทมเพลตนะคะ โดยนักเรียนพิมพ์คำว่า Portfolio เข้าไปนะคะ หรือว่าอาจจะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ว่าแฟ้มสะสมผลงานนะคะ เพื่อที่จะค้นหาเทมเพลตของปก Portfolio นะคะ ซึ่งก็จะปรากฏเทมเพลตขึ้นมาให้นักเรียนเลือกมากมายหลายรูปแบบนะคะ นักเรียนก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการได้เลยนะคะ พอนักเรียนเลือกเทมเพลตที่นักเรียนต้องการได้แล้วนะคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็คลิกที่ปรับแต่งเทมเพลตนี้นะคะ จากนั้นเทมเพลตที่นักเรียนได้เลือกก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ พร้อมที่จะให้นักเรียนได้เริ่มแก้ไขปรับแต่งนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาเปลี่ยนรูปกันก่อนนะคะ เราก็เตรียมรูปนะคะ โดยการอัปโหลดรูปจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ในโฟลเดอร์ที่เราได้เตรียมเอาไว้นะคะ อัปโหลดรูปขึ้นมานะคะ แล้วก็ลากรูปนะคะ มายังแผ่นงานของเรา ยังหน้าปกของเรานะคะ จะเห็นได้ว่ามีพื้นหลังของรูปมาด้วยนะคะ เราก็ใช้เครื่องมือ Background Remover นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ โปรแกรมก็จะทำการตัดพื้นหลังให้เราอัตโนมัตินะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับแต่งรูปนะคะ ตัดขอบปรับขอบได้หมดเลยนะคะ สามารถปรับได้ตามต้องการนะคะก็จะมีบาง layer นะคะที่ยังอยู่ใต้รูปภาพของเรา ซึ่งเราอยากจะเอาภาพของเราไว้ด้านหลัง ก็ใช้วิธีการเลือก layer นะคะ แล้วก็ย้ายลงไปทีละชั้นทีละชั้นนะคะ ให้ได้ภาพตามที่เราต้องการนะคะ จากนั้นรูปภาพประกอบอื่นๆนะคะ เราก็ลบรูปภาพเดิม แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ไปอัปโหลดรูปจากในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ มาไว้ในโปรแกรม Canva เพื่อที่จะใช้งานต่อไปนะคะ จากนั้นก็เลือกรูปนะคะ มาใส่ในบล็อกรูปภาพนะคะ ตามต้องการได้เลยนะคะ ค่ะจากการที่เราได้เลือกภาพมาใช้นะคะ จะเห็นได้ว่าภาพบางภาพของเราเนี่ยมืดเกินไปนะคะ เราก็สามารถปรับได้ค่ะ โดยไปที่เมนูแก้ไขนะคะ แล้วก็ไปเลือกเพิ่มความสว่างนะคะ จากนั้นนะคะก็มาปรับแต่งข้อความนะคะ พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเรียนโรงเรียนนะคะ หรือข้อมูลอื่นๆได้ตามความต้องการนะคะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถปรับแต่งรูปแบบของข้อความนะคะ โดยไปคลิกที่เมนูฟอนต์ของข้อความนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะไปเลือกรูปแบบของข้อความได้นะคะ จากนั้นนะคะเราอาจจะเพิ่มองค์ประกอบรูปภาพอื่นๆเข้าไปนะคะ อันนี้คิดว่าจะเอาไปสมัครเรียนเกี่ยวกับสาขาคอมพิวเตอร์นะคะ ก็อาจจะไปค้นหารูปคอมพิวเตอร์นะคะมาใส่เพิ่มเติมที่หน้าปกของเรานะคะ อาจจะเป็นภาพกราฟิกนะคะ เราก็ไปเลือกค่ะ โดยการพิมพ์คำว่าคอมพิวเตอร์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ แล้วก็เลือกมาใช้นะคะ จัดวางได้ตามต้องการนะคะ หรืออีกคำหนึ่งอาจจะเป็น AI นะคะ ก็สามารถค้นหาได้เช่นกันนะคะ พิมพ์ AI เข้าไปนะคะ เราก็ไปเลือกรูปภาพมาใช้ได้ตามต้องการนะคะ ปรับแต่งได้นะคะ นักเรียนจะไปสมัครเรียนสาขาวิชาใดนะคะ ก็ออกแบบให้เข้ากับสาขาวิชานั้นๆนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นการ Export หน้าปก Portfolio ของเราไปใช้งานนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะไปที่เมนูแชร์นะคะ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นเลือกนามสกุลของไฟล์รูปภาพนะคะ แนะนำให้เลือกเป็นนามสกุล .png นะคะ จะเป็นภาพที่มีความละเอียดสูง แล้วก็กำหนดหน้าที่เราต้องการจะดาวน์โหลดค่ะ ในที่นี้เลือกหน้า 1 นะคะ เพราะเราจะเอาแค่เฉพาะหน้าปกก่อนนะคะ จากนั้นเราให้ดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็เปิดไฟล์รูปภาพของเราขึ้นมาค่ะ นี่คือผลงานการออกแบบหน้าปก Portfolio ของเรานะคะ